สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศที่ต้องรู้เรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าสามีให้ทำนู่นทำนี่เซ็นสัญญาเซ็นนู่นเซ็นนี่ไม่เอานะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับและลูกค้าคนนี้ก็เป็นลูกค้าที่ปรึกษาหารือผมมาก่อนและก็ยังไม่เชื่อผลสุดท้ายโดนเองมาฟังกันครับ มา สัญญาณชัดเจนนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม รอสักครู่นะครับ เอฟ ซี จะดูฉากข้างหลังนะอันนี้สำนักงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะที่กำลังสร้างอยู่นะครับที่ประเทศไทยนะ เอฟ ซี นะครับ กำลังสร้างอยู่เนาะสวัสดีครับผมจากเยอรมันค่ะนะฮะคุณจิติพรนะครับสวัสดีครับผม อ่าเดี๋ยวเขาโทรกลับหาผมนะครับผมจากด้านหลังนะที่เห็นเนี่ยก็คือว่าเป็นนะครับสำนักงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัย
ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับอ่ะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
อ่าให้เล่าเรื่องตั้งแต่แรกเลยนะคะที่อยู่เยอรมันเลยนะคะ
คร่าวๆครับคร่าวๆ
คร่าวๆนะคะก็คือว่าหนูแต่เอ่อแต่งงานกับสามีนะคะตั้งแต่ปีสองพันสิบหกเนาะ ค่ะก็อาชีพก็เป็นแม่แม่บ้านอยู่ที่ เยอรมนีอะค่ะจนถึงปีปัจจุบันนะคะสองพันยี่สิบสามเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอะก็คือเกิดมาช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็อยู่เยอรมันด้วยกันแล้วแกก็สามีแกก็บอกว่าแกจะบินมาเที่ยวไทย
อือฮึ
มากลับมาประเทศไทยเนี่ยค่ะมาเที่ยวด้วยกันก็บอกหนูหนูก็สงสัยว่าเอ๊ะแกจะกลับมาทำไมเพราะเราเพิ่งจะกลับกันมาหนูก็เพิ่งกลับกลับไปเยอรมันเองยังไม่กี่เดือน
ครับ ฮะ ครับ
อ่าก็ตามแกมาค่ะแกก็จองตั๋วให้หนูเนี่ยเที่ยวบินเที่ยวเดียวแต่ของแกน่ะไปกลับแล้วก็ให้เหตุผลว่า
อืม อ่า
เออเดี๋ยวเผื่อเธออยากอยู่ต่อ
ครับ
อืม พอมาที่กลับมาไทยปุ๊บเลยค่ะตอนนั้นหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะที่ว่าแกไปอัพชื่อหนูออกจากเอ่อเอาเอ่อตัวที่ตมค่ะที่ที่ที่ตมที่หนูอยู่ที่เยอรมันนะคะ
ฮะ
สองวันแกโทรไปบอกเลยว่าหนูกลับไปอยู่ประเทศไทยแล้วนั่นหนูยังไม่รู้นะคะยังไม่รู้เลย
ช้าๆนะช้าๆนะแป๊บนึงช้าๆเดี๋ยว
แล้วก็ไปอัพหนูออกจากอำเภอ
เอฟ ซี ตามไม่ทันเขากลับเขาซื้อตั๋วเครื่องบินแค่รอบเดียวที่มาประเทศไทยแล้วก็พอเขากลับไปปุ๊บหรือเขามาด้วยไหมหรือเขาคุณมาคนเดียว
ค่ะ ค่ะ มาด้วยกันค่ะมาด้วยกันค่ะบินมาพร้อมกันเลยค่ะ
มาด้วยกันเมื่อมาด้วยกันแล้วเขาก็สามีคุณก็กลับไปที่ประเทศเยอรมันนี่ใช่ไหมครับผม
กลับไปเดือนกลับไปเดือนสิงหาค่ะ
และอัพคุณออกก็คือไปเอาเอาชื่อคุณ
ไปอัพหนูออกที่ที่ที่เยอรมันค่ะที่อำเภอค่ะ
คุณออกที่ อำเภอใช่ไหมครับผม
ที่อำเภอค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ต่อครับ
ตอนนั้นหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะตอนนั้นไม่ทราบเลยค่ะแกก็กลับไปคนเดียวก่อนแล้วแกก็มาอีกค่ะคุณชัยแกมาอีกแกเอากระเป๋าเสื้อผ้าหนูค่ะจากประเทศเยอรมนีค่ะเอามาเฟี้ยงให้หนูค่ะเดือนกันยา บอกว่าเธออยากกลับไปเยอรมนี
อืม
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ก็หนูก็ยังไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรยังไงเนาะแล้วทีนี้เอ่อช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะแกก็เอาหมายมาฟ้องหย่าเลยค่ะ
ครับ ฟ้องหย่า
ฟ้องหย่าที่ประเทศไทยค่ะแต่ว่าศาลที่ประเทศไทยที่ตัดสินไปเมื่อสองวันที่แล้วแล้วค่ะแกต้องถอนฟ้องออก
เขาฟ้องด้วยเขาฟ้องหย่าว่าไงบ้างครับผม
เพราะว่าไม่มีมูลความจริงค่ะ เขาฟ้องหย่าว่าคือเรื่องของเรื่องนะมาที่ไทยเนี่ยค่ะก็คือ เขามีเอาผู้หญิงนะคะมาที่บ้านเนาะ อืมแต่เขาไปฟ้องว่าหนูขับไล่เขาออกจากบ้านบ้านที่ประเทศไทยนี่นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าตัวเราสองคนเนี่ยจริงๆแล้วอยู่เยอรมัน
ครับ
แต่เขานะอัพหนูออกตั้งแต่หนูบินกับเขามาสองวันแล้วแต่เขามาสร้างเรื่องว่าหนูไล่เขาออกจากบ้าน
ครับ อือฮึ
ไม่ให้เข้าบ้านค่ะแต่เขาเข้าบ้านได้ตลอดแต่เขาไม่เข้าค่ะ
ครับ อือฮึ
อืม ค่ะแล้วก็มาฟ้องหย่าหนู
แล้วเขาเลย มา
แล้วหนูก็สู้ค่ะแล้วก็
ฟ้องแล้ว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 
ขอทรัพย์สินที่ประเทศไทยคืนทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเขาฟ้องคุณที่ประเทศไทย
บอกว่าหนูบอกว่าหนูเป็นนอมินีค่ะ
เขาฟ้องคุณที่ประเทศไทยว่าไม่ให้เขาเข้าบ้านถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้ว แล้วเขาขอสิทธิ์คืนอะไรทุกอย่างที่ประเทศไทยใช่ไหมครับผมขอถามว่าไอ้ที่
ทั้งหมดค่ะเป็นสิน
ทุกสิ่งอย่างบ้านที่อะไรต่างเป็นชื่อของคุณหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นของหนูค่ะ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ประมาณสิบล้านค่ะ
สิบล้านนะครับตอนนี้ทางศาลฟ้อง ยกเลิกฟ้องอย่าเอ่อยกเลิกยกเลิกแล้วใช่ไหมครับการฟ้อง
ยกยกยกเลิกค่ะแกต้องถอนออกค่ะเพราะว่ามันไม่มีมูลความจริงทั้งหมดเลยค่ะ
โอเคเรื่อง
แกต้องถอนออกหมดเลยค่ะ
เรื่องเมืองไทยโอเคนะครับ
ค่ะแล้วจบไปแล้วค่ะตอน
โอเค
จบค่ะเคลียร์จบเนาะ
ครับ
แล้วกลับไปที่เยอรมันค่ะพอหลังจากนั้นแล้วอะค่ะที่ที่แกเออเอาหนูออกจากอำเภอ
อือฮึ
แล้วก็ไปแจ้งที่เอ่อตมว่าหนูไม่กลับมาอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ไปตัดบัญชีเงินเดือนหนูก็คือเขาเป็นเจ้าของบริษัท
อือฮึ อือฮึ
เขาต้องโอนเงินเดือนให้หนูทุกเดือนก็ตัดตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วก็บัตรประชาชนเออแล้วก็เอ่อประกันสุขภาพหนูก็ขาด แล้วก็เขาก็ไปเขียนชื่อที่ที่เอ่อที่ธนาคารนะคะที่เยอรมนี
อืม
เซ็นเป็นชื่อเขาบอกว่าบัตรประชาชนหนูเอยบัตรธนาคารหนูหาย
อือฮึ
ซึ่งเพื่อไม่ให้หนูได้กดเงินได้แล้วกลับไปที่เยอรมนี
ครับ
ค่ะเพราะว่าปกติอยู่ในเยอรมนีหนูไปไหนไม่เป็นค่ะคุณชัยก็คือเราเป็นแม่บ้านอยู่แต่บ้านค่ะไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ไม่มีใบขับขี่ค่ะก็คือเวลาไปไหนก็ต้องต้องไปกับแก
ครับ ครับ
อยู่กันมาที่ปีนี้เข้าไปที่สิบแล้วค่ะ
ฮะ
ค่ะ ค่ะคุณชัย
ครับ
พอพอหลังจากนั้นที่หนูทราบเนี่ยหนูก็กลับไปที่ประเทศเอ่อเยอรมนีตอนเดือนธันวาหนูไปกับพ่อเนาะเพราะหนูไปไม่ถูก
อืม
พอไปถึงที่บ้านเนี่ยค่ะโทรศัพท์ไปเพราะว่าโทรศัพท์เอ่อบ้านแกน่ะมันเป็นระบบที่จะต้องปลดล็อกจากโทรศัพท์เท่านั้นนะคะเป็นระบบของ
แบบใหม่
อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด
อ่าใช่แบบใหม่
ใช่ค่ะแล้วโทรไปน่ะหนูบอกว่าขอกุญแจเปิดเขาจะมีคนดูแลบ้านเขาหนูบอกจะเข้ามาบ้าน
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเออเขาพิมพ์ในข้อความว่าเธอเข้าไปเถอะเธอเข้าได้แต่พอลาหนูไปจริงแกไม่ให้เข้าแกสั่งคนงานของแกว่าห้ามเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนี้เข้า
อือฮึ
แล้วจากนั้นหนูก็ไปหา ก็ไปดูทนายที่แถวแถวบ้านหนูค่ะ
ครับ
แล้วจากนั้นหนูทำอะไรไม่ได้หนูก็บินกลับเข้ามาเยอรมันอย่างนี้
อือฮึ
พอบินกลับเออบินกลับเข้ามาประเทศไทยต่อค่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีปัญหาเรื่องการเข้าเรื่องวีซ่านะคะการเข้าแล้วหนูก็เลยติดต่อโทรหาคนหนึ่งที่หนูเคยเรียนหนังสือด้วยตั้งแต่ปีแรกค่ะหนูไม่ได้สนิทสนมกันคน
ครับ
คนคนรู้จักกันนะคะที่เยอรมันแล้วเขาก็ให้สามีเขาเนี่ยช่วยหนูกลับเข้าไปอยู่
ครับ
ที่เยอรมันค่ะ แล้วก็ดำเนินเรื่องให้คุยอะไรให้เกี่ยวกับทนายแล้วตอนนี้สามีก็คือแจ้งความ เรื่องว่าเกี่ยวกับคดีอาญาที่บอกคุณชัยค่ะ
แจ้งความเรื่องอะไร เกี่ยวคดีอาญาเรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะ เรื่องว่าหนูไปเอ่อให้ข้อความเขียนข้อความเท็จเอ่อที่เกี่ยวกับว่าเรียกค่าเอ่อเงินแยกอะค่ะเงินค่าเลี้ยงดูการแยกกันอยู่อะค่ะ แล้วข้อความที่ให้อะมันไม่ตรงอะค่ะ
อือฮึ ผมผมขอถามหน่อยว่าสามีของคุณทำงานอะไร
ค่ะใช่ ทำเกี่ยวกับเจ้าของบริษัทเอ่อของซอฟต์แวร์ค่ะขนาดกลาง
อ่า
มีพนักงานประมาณสองร้อยคนค่ะ
มีบริษัทของตัวเองมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีห้องเช่าค่ะคุณชัยหลายจำนวนหลายห้อง
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีคอนโดค่ะแล้วก็ทำท่าเรือเกี่ยวกับท่าเรือที่เป็นเรือจอดนะคะ
ท่าเรือ
เรือจอดให้คนเช่านะคะ แล้วก็เอ่อทำงานให้กับซอฟต์แวร์ให้กับเอ่อเอ่อบริษัทรถยี่ห้อหนึ่งนะคะไม่ค่อยขอเอ่ยแล้วก็ให้กับโรงพยาบาลค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าเข้าใจ เข้าใจเข้าใจเท่ากับตอนนี้เขามีรายได้เยอะมากแล้วเขาต้องการเอาง่ายๆเลยผมพูดตรงๆว่าเขาต้องการบีบคุณออกจากชีวิตคุณเขาไป
ค่ะ ค่ะคุณชัย
ผมถามว่าตอนนี้คุณมีทนายไหม ที่ประเทศเยอรมนี
ตอนนี้เป็น มีมีอยู่อยู่อยู่ที่ที่ทำอันเก่าอยู่ที่ไปครั้งแรกค่ะมีอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือที่หนูปรึกษาคุณชัยอะค่ะว่าจะยังไงเพราะว่า มัน มันไม่เข้าใจอะค่ะไม่เข้าใจทั้งทั้งเอ่อตั้งแต่ต้นนะนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้มีคุณเขาแจ้งความที่ประเทศเยอรมนีใช่ไหมครับผม
ที่ที่ประเทศเยอรมนีเหรอคะ
ครับ
เอ่อว่าอย่างไรนะคะคุณชัย
เขาแจ้งความคุณที่ประเทศเยอรมนีใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
ครับ
หนูหนูก็ยังอยู่เยอรมนีนะคะแต่ว่าหนูตอนนี้หนูอยู่ประเทศไทย
กลับประเทศไทย
ใช่
และทนายคนนั้นเขาช่วยอะไรคุณได้บ้างครับ
ไม่ค่ะเขาให้แต่บอกว่าไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรเลย
แล้วคุณไว้ใจเขาหรือเปล่า
บอกแค่นี้ค่ะ
คุณไว้ใจทนายคนนี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะก็หนูก็โทรมาหาคุณชัยเนี่ยค่ะคิดคิดคิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณตอบคำถามคุณไว้ใจทนายของคนนี้ของคุณหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าถามตอนนี้น่าจะไม่ค่อยแล้วค่ะคุณชัย
ใครเป็นคนจ่ายค่าทนายให้
เอ่ออันดับแรกนี่คือหนูเป็นคนจ่ายเองค่ะแต่ตอนแรก
เดี๋ยวก่อนจับ
หนูเป็นคนจ่ายเองค่ะค่าทนาย
ถาม ถามผมถามคุณตอบเท่านั้นอ่ะ ใครเป็นคนพา ไปหาทนายคนนี้
ไม่มีค่ะไม่ไม่ได้มีคนพาไปค่ะเราก็เดินไปเองเลยวันที่เราเข้าบ้านสามีได้
แต่เพื่อน โอเค
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า เอกสารตอนนี้ผมให้ทีมงานทนายผมกำลังอ่านอยู่มันเช้าอยู่นะครับที่ประเทศเยอรมนีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเข้าใจว่าทนายอ่ะมีทั้งเก่งและไม่เก่ง เข้าใจไหมครับ ทนายแบบแบบสบายสบายก็มีทนายแบบว่า ไม่รู้เรื่องก็มีทนายแบบเก่งเลยก็มีเพราะฉะนั้นคุณต้องหาทนายเก่งครับไม่ใช่คนเอาทนายที่ไหนมาและสำคัญที่สุดคุณต้องสั่งทนายได้และทนายคุณได้อธิบายไหมว่าอะไรเป็นไงบ้างเอกสารอธิบายให้ฟังไหมมีคนคุณมีคนแปลไหมที่อยู่ข้างในมีหรือเปล่า
ค่ะ ที่เป็นคนแปลที่เป็นคนไทยไม่มีค่ะที่คุยก็ก็จะเป็นคนเยอรมันทั้งหมดค่ะ
แล้วคุณไว้ใจเขาได้หรอ แล้วเขาไอคนที่เยอรมันเขาเป็นเพื่อนกับสามีคุณหรือเปล่า
รู้จักกันค่ะอยู่ในตำบลแล้วก็บริษัทอยู่ใกล้กันค่ะ
ฟังไว้เลย เพื่อนไม่เข้าใครออกใครเขาเป็นเพื่อนของสามีคุณ เขาอาจจะช่วยสามีคุณก็ได้ เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้นะว่าเขาจะดีไม่ดีนะแต่ผมสิ่งที่ผมรู้คือว่าผมไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของสามีคุณแล้วเขาจะมาผิดเพื่อนกันหรอแล้วเขามีบริษัทมีนู่นมีนี่กันอะไรต่างๆผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าที่คุณใช้ทนายคุณไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผมก็ได้นะผมบอกไปก่อนนะคุณสามารถใช้คนอื่นได้นะ แต่สมัยก่อนคุณเคยมาปรึกษาผมแล้วใช่ไหมเรื่องนี้
เคยครั้งหนึ่งแล้วค่ะคุณชัย
แล้วเป็นไงบ้างผมให้คำตอบเป็นไงบ้าง คุณเชื่อไหม
ก็เหมือนที่คุณชัย เหมือนที่คุณชัยให้คำตอบก่อนหน้านั้นค่ะตอนนี้เชื่อค่ะ
เชื่อเพราะอะไร
เชื่อเพราะวันนี้ได้โดนกับตัวค่ะ
คุณโดน แจ้งความที่ประเทศเยอรมนีและตอนนี้คุณอยู่ที่ประเทศไทยคุณเข้าไปที่ airport เขาล็อกตัวคุณอยู่อันดับแรกอยู่แล้วล็อกตัว เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ล็อกตัวเขาล็อกตัวคุณเขาไปแจ้งความคุณว่าว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆนะครับผมผมเห็นแล้วหมายศาลหมายนู้นหมายนี้เห็นแล้วแล้วเขาเอาจริงนะเขาไม่เอาเล่นนะ เขาจะเอาคุณให้ไปหมดตัวแล้วนะแล้วเขาฉลาดคุณฟังผมดีๆนะ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมเขาฉลาดเขาเล่นที่เมืองไทยไม่ได้แต่เขาจะเล่นที่ต่างประเทศ เข้าใจไหมครับ เล่นที่ประเทศเยอรมัน อ่ะประเทศไทยกูเอาไม่ได้นะงั้นกูเอาประเทศเยอรมันกูดีกว่าเหมือนคนไทยกับพม่า ขึ้นศาลปุ๊บก็อยากให้พม่าแพ้ไหมไม่ทุกคนนะ ความรู้สึกนะความรู้สึกอยากช่วยเหลือคนไทยเองอ่ะ คุณเข้าใจไหมที่ผมพูดเนี่ยก็อยากช่วยให้คนคนเยอรมันได้ชนะหรืออะไรยิ่งเขามีทรัพย์สินเงินทองมีบริษัทเขามีมีหน้ามีตาเขาก็อยากชนะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
นี่ไงคือจุดประเด็น เข้าใจไหมครับผม
ก็คือแบบว่าเขาเขาเขาคือเขาเขาถ้าเกิดว่าหนูคือเขารังแกหนูตั้งแต่ที่เยอรมันแต่เขามาฟ้องเท็จอะไรที่ประเทศไทย
ขนาดมันอยู่เยอรมันยังฟ้องที่ประเทศไทยเลย
แล้วเขาจะมาเอาที่ประเทศไทยแต่ของเขาเองเขาจะไม่ให้พอเขาไม่จะไม่หักอะไรได้หนูแล้วเขาก็จะไล่หนูเหมือนหมา
ก็ผมบอกคุณตั้งวันแรกที่ผม
แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำคดี
อ่ะผมบอกคุณตั้งวันแรกที่คุณมาโทรหาผมจำได้ไหมหลายๆเคสนะครับผมหลายๆเคส
จำได้
ที่ดูผมเนี่ยแล้วผมบอกคุณไงคุณต้องระวังนะใช้ทนายของใครก็ได้แต่อย่าใช้ทนายของเพื่อนเขาแล้วอย่างงู้นคุณต้องระวังต้องใช้ทนายเลยคุณบอกไม่เป็นไรอ่ะเขาคงรักได้ไม่มีปัญหาผลสุดท้ายเป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้เข็ดหรือยังอ่ะ
เข็ดค่ะคุณชัย
ผมเตือนคุณแล้วใช่ไหม จำได้ไหมผมเตือนคุณอ่ะจำได้ไหม
จำได้คุณชัยเตือนแล้วค่ะบอกแล้วค่ะหนูดื้อค่ะ
ดื้อ อันนี้ผมด่าเลยนะคุณดื้อเอง
ดื้อค่ะแล้วเราภาษาเราก็ไม่ได้ด้วยค่ะใช่
คุณด่าคุณเลยว่าผมว่าคุณว่า
ภาษาเราไม่ได้ด้วย
คุณเป็นคนที่ดื้อมาก
จำได้ค่ะ
ไม่เห็นลงสับมะลำนั่งตาเป็นไงบ้างตอนนี้เขาแจ้งความเมืองไทยยังโชคดีไม่มีปัญหาแต่เยอรมันคุณไปเป็นเรื่องเลยนะ คุณฟังดีๆทั้ง
อืมคนที่เขาเป็นคนล่ามอะค่ะคุณชัยล่ามที่เขาเป็นคนเขาช่วยนะคะให้ให้ถามที่เป็นเจ้านาย
เอฟซี ด้วย
เขาก็บอกว่าให้เข้ามาเลยเลยเขาสามารถขยายตำรวจให้หนูได้แต่ให้กลับเข้ามา
ผมผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ผมเชื่ออย่างเดียวว่าผมเชื่อทีมงานของผมคนอื่นผมไม่เชื่อเพราะอะไร มันร่วมมือกันหมดเลยขนาดเมืองไทยสามีคุณยังเล่นเลยนับภาษาอันอื่นเขาจะไม่เล่นคุณที่ต่างประเทศเยอรมนีอ่ะ ผมไม่เชื่อ ถ้าผมไม่เห็นกับตา และผมไม่เชื่อถ้าไม่มีทีมงานผมอยู่ด้วย และคุณไม่จำเป็นที่ต้องใช้ทีมงานผมแต่ผมด่าทำว่าคุณว่าทำไมไม่ฟังผมตั้งวันแรก มันจะไม่เป็นอย่างนี้ และ เอฟ ซี ก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมพูดน่ะฟังบ้างนะไม่ใช่จะดื้ออย่างเดียวผมจะท้ายมาปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย จะให้ผมทำยังไงอ่ะ พอเอกสารเฮ้ยทำยังไงดีวะทำไงดีวะกลัวเสียเงินกลัวนู่นกลัวนี่การเสียเงินมันเป็นของเสียเงินที่เราต้องเสียอยู่แล้วอย่าเสียมากเสียน้อยเสียยากพอปัญหาปุ๊บอ่ะมีปัญหามาแล้วจะทำไงต่อดีตอนนี้หาใครหาคุณชัยดีกว่าเพราะอะไรคุณชัยเขาแน่นอนกว่าเขามีทีมงานอยู่ที่นั่น ทนายเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้หนูการันตีค่ะวันนี้ค่ะ ต้องเชื่อคุณชัยตั้งแต่ที่แรกค่ะหนูต้องขอโทษคุณชัยด้วยจริงๆวันนั้น ก็ถึงต้องมาเป็นวันนี้ถ้าคุณชัยด่าก็หนูก็ให้ด่าเลยค่ะ
มันสมควรที่จะด่าไหม
ดีค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคคุณยังยังดีอยู่ที่ยังไม่กลับเนี่ยถ้าคุณกลับไปที่นั่นนะ แน่นอนคุณกลับไปอาจจะโดนล็อกตัววันสองวันหรือสองสามชั่วโมงที่นั่นจากนั้นออกมานะครับไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือว่าแล้วยังไงต่อล่ะ แล้วทำไมเราต้องกลับไปที่นั่นเพราะตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยยังยังยังทุกสิ่งอย่างได้อยู่ใช่ไหม ทำไมเราไม่ใช้ทนายของเราเองสู้ไปที่นั่นแล้วให้เคลียร์ก่อนค่อยกลับไปทีหลัง ก็ให้ทนายเขาจัดการทางอำเภอทางนู้นทางนี้ให้เรียบร้อยหมดเลย จะดีกว่าครับผมแนะนำอย่างนี้นะเดี๋ยวทางทีมงานทนายของเราจัดการให้ดีกว่า
ค่ะคุณชัย ทำค่ะทำทำแบบแบบนี้ดีกว่า ค่ะ
ผมยังไม่ให้คุณกลับ เดี๋ยว
ค่ะ
ผมขอ permit ของคุณที่เยอรมัน บัตรประชาชนคุณของคุณผมมีใบมอบอำนาจของผมกับทีมงานผมและมีใบมอบอำนาจของทนายของผมส่งให้แล้วเซ็นนะครับผ่านมือถือนะครับผม ผ่านมือถือมาจากนั้นมอบอำนาจให้ทนายและผมต้องการทนายคนเก่ายกเลิกไปซะ ผมไม่ไว้ใจ
ค่ะท่านค่ะค่ะคุณชัยก็ทำตามที่คุณชัยบอกเลยค่ะ
ยกเลิกไปซะ เดี๋ยวที่เหลือทางเราจัดการเอง ที่ทางเยอรมัน เขารวยผมไม่สนใจมันจะรวยหาเหวมาจากไหนผมสนใจว่าผมจะช่วยคุณยังไง สิทธิของคุณที่จะได้คืออะไร นะครับผมเท่านั้นเองที่ผมสนใจ เช่น มีทรัพย์สินเงินทองด้วยกันก็ไปเรียกร้องที่ทางศาลว่าคุณจะได้อะไรบ้างจากทางสามีเท่านั้นจบ ค่าดูแลอะไรต่างๆเดี๋ยวประเทศไทยก็ต้องขึ้นศาลเป็นมรดกของตัวเองด้วยโดยที่ไม่มีเขาเดี๋ยวเขามาฟ้องอีกอันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณอำนาจจัดการให้ ผมบอกว่าใช้แพงมากแล้ว
ค่ะ
รถนี้ใช้เงินเยอะ ผมบอกไว้ก่อนเลย เตรียมตัวเลย
ค่ะคุณชัย
จริงๆจริงๆจะไม่ใช้เงินเยอะขนาดนี้ นะครับจริงๆจะไม่ใช้เงินเยอะขนาดนี้ถ้าเชื่อผมตั้งทีแรกตอนนี้ต้องใช้เงินแล้วเป็นไง เสียน้อยเสียยาก ประมาณนี้ เอกสาร
ค่ะคุณชัย
เอกสารทนาย นะครับเขากำลังดูอยู่ เย็นนี้มีคำตอบ และเย็นนี้ผมจะไลฟ์สดคุณอีกครั้งหนึ่งเย็นนี้ โอเคไหมผ่านหน้าสื่อนี่แหละให้สื่อเขารับรู้เป็นไงบ้างเป็นบทเรียนสำหรับคนที่อยู่เยอรมันและคนที่ดื้อ
ค่ะ
นะครับผมจากนั้นปุ๊บอ่ะมันจะได้ลงตัวว่าเขาได้เขาได้มีความรู้ด้วยแล้วคุณก็ได้มีคำตอบว่าจะแก้ปัญหากันยังไงด้วย นะครับผมดีกว่า
ค่ะคุณชัย
เป็นบทเรียนสำหรับคุณอันใหญ่โตเลย
ค่ะ ราคาแพงค่ะ
แพงด้วย จากการไม่เท่าไหร่กลายเป็นแพงแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นศาลที่ประเทศไทยเป็นของตัวเองก่อนทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ให้เขามาหาที่นี่อีกครั้งหนึ่งและสองก็เปลี่ยนทนายทนายคนเก่าก็ต้องจ่ายทนายคนใหม่ก็ต้องจ่ายเหมือนกันแต่คุณผมบอกทุกครั้งไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผมนะคุณสามารถใช้ใครคุณก็ได้แต่ของผมอ่ะนะครับผมไม่ใช่ทนายแต่ผมเป็นคนดูแลทนายทนายเป็นคน
ค่ะ
ทำงานผมเป็นคนสั่งงานและทีมงานผมจะต้องทำไงบ้างทางเราวิเคราะห์และทนายทำตามเท่านั้นแหละ นี่คือของหัวหน้า ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศเนี่ยคือผม ผมบอกแล้วผมไม่ใช่ทนายแต่ผมเป็นคนสั่งทนายเป็นหัวหน้าทนาย นะครับผม คุณจะสู้กับผมไหม
ค่ะคุณชัย
คุณจะสู้กับไปกับผมไหม
สู้ สู้กับคุณชัยค่ะแล้วก็หนูขอพูดนิดนึงก็ขอขอบคุณด้วยที่มีของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ค่ะที่ช่วยเหลือคนไทยที่ที่ถูกกระทำจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเราไปกระทำคนต่างชาติอะค่ะ ต้องต้องบอกตรงนี้ด้วยก็ขอขอบคุณคุณชัยแล้วก็ทีมงานค่ะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ที่ยังรับงานหนูอยู่เหมือนครั้งแรกที่เราคุยมาที่ที่เราหนูก็ดื้อกับคุณชัยค่ะคุณชัยก็ ก็ยังเห็นใจคนไทยเหมือนกันนะคะ
ก็ผมไม่รู้จะคุณไปผมก็ไม่รู้คุณจะไปถ้าผมไม่ทำแล้วคุณจะไปพึ่งใครผมถามหน่อย
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณจะไว้ใจเขาได้หรือเปล่าขนาดคุณมีทนายแท้ๆขนาดคุณมีเพื่อนเขาแท้ๆแล้วคุณจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่ายิ่งเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะผมก็รู้ว่าหนึ่งเป็นเพื่อนกันเว้ยสองมันโกหกคุณไปที่นั่นหรือเปล่าสามมันแจ้งความแล้วสี่มันรู้ทุกสิ่งอย่างว่าคุณทำอะไร ผมก็ต้องช่วยคุณแล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ฟังอะค่ะขอให้ ฟังคุณชัยแล้วก็คือครั้งแรกไม่ต้องตัดสินใจลังเลเลยค่ะเพราะขอบอกจากประสบการณ์ตัวเองค่ะ เชื่อใจแล้วฟังที่คุณชัยพูดเลยค่ะครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ
นะประมาณนี้กันเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะไลฟ์อีกครั้งครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะคุณชัยขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณชัย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เค เอฟ ซี นี่ก็คือบทเรียนแล้วกันนะ เอฟ ซี นะหลายๆคนที่มาดู อ่าที่มาดูผมตอนนี้นะครับก็ ต้องดูด้วยว่า เงินมันไม่เข้าใครออกใครยิ่งเพื่อนเขายิ่งเพื่อนของเขาอ่ะมา อ่ามาช่วยด้วยอันนี้ข้อแรกคือเอ๊ะมาช่วยเรื่องอะไรสองทนายเขาบอกเขาไม่มีปัญหาอะไรเอกสารไม่ให้ เขาเหมือนผมทำงานอ่ะเอกสารทนายมาปุ๊บผมต้องอธิบายคุณฟังนี่คือเอกสารอะไรนี่คือเอกสารผมจะบอกลูกค้าตลอดเวลาการเขียนจดหมายเหมือนกันผมก็เขียนจดหมายและส่งไปให้ดูและผมต้องแปลให้ลูกค้าผมดูครั้งว่าผมส่งอะไรไปหรือทนายส่งไปให้ใครผมต้องแปลให้ลูกค้าทุกครั้งจนจบงาน งานนี้ไม่ใช่ง่ายๆเลยงานยาก เอฟ ซี มันไม่ใช่ว่าแต่สีแต่สาจะทำได้และสำคัญที่สุดคุณไว้ใจใครในการทำงาน เหมือนน้องคนเนี้ยมาหาผมอะทีแรกก็ไม่ฟังอ่ะตอนนี้พอโดนแจ้งที่ประเทศไทยโอเคมันมันมันเรียบร้อยแล้วแต่ทั้งนั้นนี่เดี๋ยวเขาก็ไม่ได้อีกที่ประเทศไทยเดี๋ยวผมจะให้คุณอำนาจเข้ามาช่วยเงินไม่เข้าใครออกใครค่ะกระเป๋า เอ่อกระเป๋าเอ่อถ้าเข้ากระเป๋าเราคือ คือดีค่ะ สวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับผมเนี่ยคือปัญหาของคนไทยนะเนี่ยผลสุดท้ายมันก็ไม่รอดผมเนี่ย นะครับผม ข้างหลังฉากหลังนะอันนี้คืออ่าฉากหลัง เอฟ ที ข้างหลังนะก็คือสำนักงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ที่จะสร้างอยู่นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเนาะประมาณนี้กันอ่ะโอเคเดี๋ยวมาตามผลงานตอนเย็นอีกครั้งนะว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้ทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนีเขาตรวจสอบว่าอะไรเป็นไงบ้างเดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันครั้งมาเล่าประสบการณ์หรือมาฟังตอนสองกันต่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ